สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันเน้อครับ วันนี้น่าจะเป็นเมนูอ่าหมูนะครับซี่โครงเนาะซี่โครงสามชั้นเนี่ยนะครับเราจะมาอบนะครับนี่อบนะครับสามตินนะครับเน้นๆเลยเนาะแล้วก็จะตามน้ำพริกมะกอกนะครับวันนี้แม่บ้านเป็นก็ลงมือทำเลยนะครับลวกผักเหียเนาะผักนี่ก็เปลี่ยนผักกาดนะครับผักกาดจอผักกผักกาดดอกเนาะเป็นว่าเนาะผักกาดดอกกาล่อมมันหยังนะครับแม่บ้านเปิดก็ยะเนาะคือแม่บ้านยากับเขานะครับอันผมกับป้าน้องใบนะมาเดินเล่นหน้าบ้านนี่วันนี้ก็เวลาประมาณสักเก้าโมงกว่าๆนะครับนี่แดดก็เริ่มแห้งแล้วนะครับป้าน้องใบมาเล่นหน้าบ้านนี่เนาะกับปีกะทินะครับเหมาะขนาดนะครับสองเจ้านะครับอากาศกำลังดีนะครับบ่ได้มีฝุ่นเตือเนาะถ้าช่วงบ่ายๆมาแล้วเอาละครับเป็นฝุ่นเป็นอย่างนะตอนเจ้านี่กับป้าลูกมาเล่นก่อนอ่านบ่ได้ครับอ่านทับบ่ป้ามันนี่นะโอ้จะงอแงครับจะแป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 ะอยู่หั่นนะครับจะต้องปาออกมาเล่นก่อนเนาะตอนเจ้านะครับต้องปามาออกกำลังกายเลยระวังล้อกินข้าวนะครับเนี่ยแม่บ้านมันก็จะมาเอิ้นเนาะถ้ายังกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับกับปาน้ำใบเล่นนี่ก่อนเนาะอ่าตอนนี้กับข้าวเรียบร้อยแล้วในแม่บ้านไปกับมาเอิ้นนะครับนี่มาพอกับข้าวนะครับหน้าตากับข้าวนอกก็จะมีอบหมูที่วอตะกี้นี่นะครับอบหมูนี่หม้อกันนะครับเป็นซี่โครงเนาะซี่โครงกระดูกอ่อนนะที่สามจันนี่นะครับพริกมะกอกมะกอกนี่ก็เก็บไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับเอาใส่จ่องฟิตไว้เนาะอันบ่มีแล้วครับใส่เป็นถุงไงเลยนะครับใส่อัดตู้ไว้อัดตู้ไว้เนาะถึงเวลาอันเขาก็มาย่างน้ำพริกมะกอกนะครับตำส้มพองอย่างพองนะครับเมนูละแกนนะครับใส่หลายมันได้นะมันเปลืองครับมันจะหมดเนาะวันนี้ก็จะมีอันผักลวกนะครับที่หั่นตะกี้นะครับกินข้าวนึ่งเนาะน้องใบก็กินจิ้นอบนะครับเอามาวางไว้น้องใบก็กินคนเดียวนะครับปอกับแม่ก็กินไปนะครับวันนี้ก็จะเปลี่ยนละออนนะครับเตรียมสถานที่นะครับเตรียมอันเขาห้องว่าเตรียมแปลงตีพักนะครับวันพุธนี้จะเข้าค่ายลูกเสือนะครับพอโรงเรียนเมืองปานเนาะมากินข้าวด้วยกันนะครับอากาศช่วงนี้ก็ตีลำปางนี่ก็ค่อนข้างแปรปรวนนะครับบางวันนี่ก็ลมนะครับฝนก็จะตกนะครับตึงลมตึงฝนนะครับบางวันนี่ก็แดดนะมาเจ้านี่นะมาวันมาฮ้อนมาแรงมาฝนตกนะครับสามฤดูนะครับมาเจ้ามาก็มีหมอกก็มีนะครับหลายๆอย่างนะครับอากาศแปรปรวนมากเลยก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ <coughs> หลังจากกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปาน้องใบนะครับอาบน้ำอาบตาเนาะรับนะครับกินนมกินอย่างแล้วก็มาแรงนี่จะปาน้องใบไปเดินที่โรงเรียนนะครับไปหอหมูปีปีเนาะแปลงแคมนะครับนี่ครับเป็นแคมเขาห้องว่าค่าจะเข้าค่ายลูกเสือวันพุธแล้วจะขึ้นละออนมสองมสามนะครับมาเตรียมสถานที่นะครับเตรียมอันเต้นไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำเสร็จแต่นะครับเดี๋ยววันพุธก็ต้องมาทำต่อเนาะเพราะว่าถ้าเดินวันพุธเนี่ยจะเป็นเดินทางไกลตัวแล้วก็สถานที่พักตัวเนี่ยเดี๋ยวมากลัวละออนบัตันก็เลยให้ละออนเตรียมเตรียมไว้ก่อนนะครับแต่ยังบ่เสร็จเตือนวันพุธก็ต้องมาทำต่อแหมรอบหนึ่งนะครับกับป้าน้องใบมาเดินเล่นที่สนามนี่นะครับปีกะทิกับมาตัวนะมาป้าหมูปีปีนะครับน้องใบกับหันปีปีปุ๊บกับวิ่งมาหาปอทันทีเลยนะครับเพราะว่าน้องใบบ่เคยหันปีปีเขาเตือนนะครับเนาะหันคนนักก็ตื่นเต้นนะครับแต่ปีกะทินี่บ่ต้องพูดถึงครับวิ่งไปหาปีเขาเลยนะครับปีกะทินะอันนี้กับป้ามาพอนะครับบรรยากาศตีละออนกำลังเตรียมนะครับนาตีพักนะครับถึงมสองมสามมีทั้งของเนนารีและลูกเสือนะครับเหมาะขนาดนะครับตีนอนเนี่ยโอ้ สุดยอดละอ่อนก็ช่วยกันทำนะครับ นี่บางคนก็ยังตัดไม้อยู่เนาะ ลูกเสือ ม. ม. สอง ม. สาม ก็จะนอนนะครับ นอนหนึ่งคืนนะครับ สอง วันเนาะ ส่วน ม. หนึ่ง นี่จะเป็นการเดินทางไกลเสร็จแล้วก็ตอนเตอนเย็นก็กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับ ในการอันเดินทางไกลเนาะของลูกเสือ แล้วก็อันตอนกลางคืนมาหื้อผ่อนะครับผม วันนี้เอาไว้เต้าอี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ